อัดตอนงูยิงกูได้ปะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย สาว 2-3 วันแล้วเดินด่านเหี้ยเนี่ย กูแดกตลอดเลยสัส แต่ประตูเปิดหมดแล้วบิว
เออประตูเปิดหมดแล้วว่ะ เอ๊ะแต่ทำไมยาแม่งเหลือเยอะเฮ้ยรถมารถมา จอดวะ
โอ้ยสวยละไปไปรีบไป โอ้ยคนไทย
จอดจอดตอน
กำลังไปพี่
บ้านข้างล่างนี่
ซ้ำยัง ซ้ำไปตัวปะ
ที่ไหนวะ น็อกคิวไปตัวนึงละ
นี่
Watch out!
มาแล้ว
อีกตัวอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างนอก อ้อมมานี่ละ
Marked a location.
ผมเห็นละผมเห็นละเดี๋ยวผมช่วยยิง อุ้ยวัดสุด
หมดแล้วป่ะ
ยังน็อกน็อก
แต่มันมาแค่สอง
มันมาก็สองคน
ปิดเลยพี่ปิดเลย
มาแค่สองตัวเออ
มันมาก็สองคนโอม
อ๋อ
มันเอาสกีมา
เกือบแตกเหมือนกัน
เฮ้ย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 
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ข้างหลัง เพื่อนมาข้างหลัง
อ๋อเห็นละเห็นละ ข้ามถนนไปฝั่งพี่ละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแตก
น็อกอะ2 เม็ดแล้วอะ
แล้ว
หินตัวเมื่อกี้อะ
ไม่มีนะ
มันไม่หนีหรอกผมว่า
มันงู
ว่ามันเป็นหลบไหนอะ
ขับรถหาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงไหนอะ
อย่าให้มันซ้ำ เจ็บแล้วโอ้ยซ้ำจนได้
โอ้ยบิว ไอ้เหี้ย มันถังน้ำมันอ่ะ ไอโอมไปแล้วไอ้นี่ไงไอ้ตัวนี้แหละ M24 อ่ะ
<laughs>
ฮัลโหลยังอยู่ปะฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ตอน
แม่ซ้ำอย่างเดียว
ตัวนี้แหละ M24 อะ
<laughs>
หลงถูกฝั่งด้วยนะ
เออ ไปไหนมิว
ไม่รู้ นั่นไง
เฮ้ย
ตามเสียงละ
<laughs>
ระวังนะมีตัวแน่เลยกระตุก
ก็ลงเลยดีกว่า เฮ้ย มี เจอละ อยู่ฝั่งนี้ตะฮอน
ตรงไหน mark ดิ mark เลย
แตก
โอ้โห
โอ้โหสามตัว ตรง airdrop เลย
3 เม็ดบรรลวง ก็3 หมวก 3เนี่ยเลย
เนี่ยตรงห้องน้ำห้องน้ำ พีไฟไปในประตูพี่ มันแตกไปเลย มิวประตูแตกละ งัด
ยันระเบิดเขาเออ
<laughs> มันดูซ้ายหน่อยดูซ้ายหน่อย
อยู่ตรงนี้ตะฮอน
Marked a location.
มองซ้ายช่วยหน่อย นั่นแหละต้นแถวแถวต้นไม้นั่นแหละ แค่ตายไม่ใช่เหรอในห้องน้ำอะ
ใช่
มันเข้าไปสองตัวนะ
อ้าวเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย โผล่แล้ว เข้าไปปิดเลยพี่ อ๋อตายละ
ตายปะ
ได้
มินี่ตัวหนึ่ง
ไอตัวที่เห็นตอนหลัง อะแหละที่เห็นว่ามันหลุดมา
Watch out!
มินี่ตัวหนึ่งตะฮอน
ตัวหนึ่งอะ
Watch out!
เออ ว่าเราต้องเอารถเข้าแล้วแหละมิวทิมละ
ตอนเคไมได้ปะเดี๋ยวนี่ขับไปให้
เย็ดลูก กอกูไม่มี
<laughs>
<laughs>
หายไปไหนวะ
โดนไป2 เมตรอะ รถแม่งเร็วชิบหาย
ออมไปเอามัน
เฮ้ยเฮ้ยในนี้มีวิ่งอยู่
โอ้โหสะบัด
ในนี้มีวิ่งอยู่ไอ้มิว
เข้าวงดีกว่า
นั่นไงนั่นไงรั้วรั้วรั้ว จอดได้จอดได้
โอ้โหจอดได้โอม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงจอดตรงนี้โอ้โหโอ้โห
เย็ดลูก
เจ็ด
บ้านไหนวะกูหาบ้านไม่เจอแล้วเนี่ย
เกมแข่งรถ
นี่ปะ
นี่นี่บ้านนี้บ้านนี้
Marked a location.
รั้วไหนวะ
บ้านนี้บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาร์คส้ม
เฮ้ย
M4 เลย
ไปน็อกวะ
นอนเลยพี่ M24 ซ้ำซ้ำซ้ำ
มีตรง airdrop ตัวหนึ่ง
Watch out!
มันมีแค่นี้เหรอสองพี่น้องวะ เหลือสองคนวะ
น่าจะ
ตายแล้วเพื่อนมันอะ ซ้ำเลยพี่ เอามันในบ้านออกมาอีกตัวนึง ในบ้านอีกตัวนึงในบ้านอีกตัวนึง
วิ่งมาแล้ว
airdrop น็อกไปแล้ว
มันวิ่งไปชุบเพื่อนมัน นอนสเปรย์
โอ้ เฮ้ยโดน steal
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว โดน
ข้างบนมีมิวมันยิงมา
ไปดีกว่า สโมกขับรถไปเลย
กระสุนเขียวจะหมดแล้วด้วย
นี่มีนี่มีเยอะ
มือสไน เป้งกระจกแตก เอดับอะ
โอ้โหแล้วมึงชนกูทำไม
โอ้ยเหี้ย
<laughs>
นี่แหละไอ้มิวไปเร็ว
หาย หายาก
รถคันนี้แม่งเปาะที่ผาย
ควันขึ้นละ ควันขึ้นละ ขอแม็กเดียวอะ
ไม่ต้องถึงแม็กอะ 10นัดก็ระเบิดแล้วเนี่ย
ไปลงลงลงไก่เหี้ย
ไอ้มิวขอสูนเขียวนะ
ไปไป
ยาแบนเดดหมดด้วย
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว <laughs>
โอ้โหไอ้มิว ชุบกูด้วย
โอ้โน
โอ้โห ตอนแล้ว
อีกก้าวเดียวอะ ต่อหน้าต่อตา
โอ้ยชุบตรงนี้แหละไปไหนไม่ได้แล้ว
ขอ first aid อันนึงด้วยนะ
ไม่มี ไม่มี
ขาขวา ขาขวามันยกไม่ขึ้นเหรอ
bandage อ่ะ
เบนเดดมีอยู่6 อัน
เออเอามาหน่อยดิกูไม่มีเหลือแล้ว
เอาไปแบ่งกัน
ขาขวายกไม่ขึ้นเลย
เออ
อีกแค่ก้าวเดียว
โอ้ no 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 เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
นะครับเรือท่านี้ก็เล่นไป
โอ้ยบนหิน
ตรงไหนอะ เฮ้ย
ปี เรียบร้อย มีตัวไกลอีกนะ หินขวาตัวไกลอ่ะ อ้อมมาแล้วหินขวา นอนอยู่ นั่นแหละนั่นแหละขาวๆแหละ
เห็นไหม เฮ้ยโอ้โห ไปเลยมิว
เอาน็อกน็อกมันน็อกมันน็อก
เออ เออ
คานเข้าวงไม่คานเข้าวง เออตาย
เอาอะไรไปทันโอม
<laughs> ขนาดวิ่งยังไม่ทัน
เออ มิวลากให้ได้เยอะสุด
เผาตัวเองได้ไหม
ลากไป
เอาคิวพี่เอาคิวอย่างเดียว
8 คิวแล้วเนี่ย สุดตีนแล้วเกมเนี้ย
อุ้ย
หลัง
ได้อยู่เข้าหินก่อน
ปั๊มยา ปั๊มเสร็จต้องเดินได้เลยมิว
มันน่าจะแตะเพื่อน
เฮ้ยไปเถอะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ระเบิด
ยาเหอะ
ระเบิดพี่
ระเบิดตัวเองเลยแหละ โอ้
โอ้
เรียบร้อยไม่ทัน
โอ้ no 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 no.
หรอก มิวไม่น่าโยกเลยเมื่อกี้